เห็นนะเด้
อันเด้เด้เด้ เอาเร็ว เร็ว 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 เอาเร็ว
ใช่ของเช้าเด้
เอาเร็ว ป๊าด
เช้ามันบ่ถืก
โอ้ พี่น้อง
หมานอยู่
หมาน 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 สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้อาจสิเห็นแปลกๆ เนาะพี่น้อง ใส่แว่น เพราะว่าแว่นอันนี้ตัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นพี่น้อง เป็นแว่นกันแดด และกะกันแดดก็ได้เนาะพี่น้อง กรองแสงสีฟ้าก็ได้ เพราะว่าเล่นโทรศัพท์หลายมันเฮ็ดให้แบบว่าสายตาบ่ค่อยดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลยเอาแว่นมาใส่ แว่นที่ตัดไว้ มื้อนี้เฮาสิไปแก่กวดเนาะพี่น้อง ไปกับจักคนแหน่ เอื้อยไทยแหน่เนาะ เอื้อยวัน สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ครั้งแรกของปีเนาะ
ครั้งแรกของปีสิลงแก่กวดมื้อนี้
ลงแก่กวด
สาธุให้มันหมาน ไปท่าใด
ท่าใดนี่
เอาสรุปผู้ที่ห้าคนบ่
เออ
แม่ปิ๊งบ่ไปก็ได้ซะ
ค่อยไปโลด ซั่นคันบ่ อ่ะ ก็ซั่นข้อยสิไปลัดอยู่พุ้น
เออ ไปลัดนำกันก็ได้นะ หลายคนมันจังอันนี้
เออ ไป ข้อยสิย่างเอาเด้อ
คือบ่ขี่เฮือนำกัน
บ่ ขี่รถมื้อเจ้าค่ะ
แม่นบ่
ไปหา
มาหากับพ่อมาหา
ไปบ่ได้
มาหาดบ่ได้ไปแล้ว มาหาดเหล็ก
หามยางเอาหามเจ้าอย่า
ย่างนำแม่ปิ๊งพุ้น ไปลัดอยู่พุ้น
ไปไปไป
ไปลัดอยู่พุ้นไป
เรือช้ากว่าคนเดินอีก
เออ นี่แหละพี่น้อง แก่กวด
แต่ได้โทรศัพท์มันบ่ได้สนบ่ได้
วน ถิ่มร้านไว้คนเดียววะ
ก็บ่ได้โทรศัพท์บ่รวมแพ้ก็นอนเคลียร์อยู่หั่น
คักเนาะ โอ้ มื้อนี้ไปกับเอื้อยไทยเนาะพี่น้อง ละบ่าวแองนะ สาวปิงเนาะ เอื้อยวัน แล้วก็ปีใหม่พี่น้อง ห้าคน
เอาไว้นี่เกิบฮะ
เกิบบ่ไปนำบ่
ใช่ละอันนี้อันนั้น
ฮะ
คอยให้คอยเห็นอันนี้เลยนี่ เอาก้อนลูกเอง
อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง สิได้อยู่บ่เทื่อแรก จนเขาเจ้าขายได้พี่น้อง เขาเจ้าไป
เออ
เขาเจ้าขายหลายเลย
เอาหลังมือว่า
ถ้วยละ 5,000 ก็พอกินอยู่นะ
ได้เป็น
เออ ถ้วยละ 10 ถ้วยละ 10 ถ้วยละ 10 เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ ได้ขาย
เบิ่งก่อนใส่
จ่ายก็ 10 คือกัน
มีแต่สัก แต่ข้าวเฮาแก่ขายพูดถ้วยละ 5,000
ว้าย สมัยนั้น
ข้อยจำได้ตั้งแต่สมัยถ้วยละ 2,000
2,000
ถ้วยละ 2,000 เนาะ
เออ ถ้วยละ 2,000 ตะกี้
2,000 กีบตะกี้ป้า
เงิน 2,000 ก็กินอิ่มเนาะ ตะกี้เนาะ
2,000 ได้กินน้ำเป๊ปซี่
เออ
แม่นเหรอ ได้เนาะ
ได้
ได้กินน้ำเป๊ปซี่ถุง
1,000 ค่อย
ถุงละพันเนาะ
1,000 ข้อยยังเคยได้กิน
ถุง ตะกี้เฮาขายถ้วยละ2,000ได้มื้อละ20
ซาวถ้วยเนาะ
20ถ้วย30ถ้วยก็ดีใจแล้วแบ่งกันผู้ละ
แม่น
ผู้ละ20,000ผู้ใดผู้ละ20ปลาย
นั่นแหละจังหวะ
30,000กีบผู้ตะกี้ค่ะ ได้บักหลายนึง
คอยจื้อตั้งแต่ถ้วยละ2,000
ไปโรงเรียน
ขยับมาเป็นถ้วยละ5ตะกี้
เนาะ
เดี๋ยวนี้ถ้วยละ10แล้วพี่น้อง โอ้สิได้อยู่ว่าเว้าเรื่องขายแล้วเนาะ
ปีนี้10ปีหน้า20
<laughs>
ขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่ากวด สอนปลา
ถ้าเรากวดเราหน่อยเนาะกวดเฮาอะ
อืม
แกก็บ่ได้
เออ ส่วน
กวดเจ้าบักเสียงอยู่หั่นแหละบนครัวเฮาหั่นแหละคันบ่ได้
บ่กวดไม้ได้
บ่
เออ
โอ้
กวดใหม่ค่ะกวดเฮ็ดใหม่ค่ะ
กวดเฮ็ดไม้บักใหญ่ๆมัน
ใหญ่เกิน
ไป บ่ลมติดอ่ะ
โอ้ย
บ่ลมบางข้าวนี่
ปัญหาคนที่มาหน่อยๆสิขี่สบายเด้อ
บ่ล้ม
หาคนก็บ่ลม
ได้
ไปพี่น้อง
โอ้ยให้มันเปียกได้หลากคันมันบ่ได้เปียกหลายมื้อแล้ว
ขี่เหือไปเนาะโอ้
ก็มาสู้เจ้าก็ต้องบาทเนาะโอ้ยเรื่องสิเพศนะพักกันดงเอ้ย
น้องแต่เช้าแต่เลิกถึงแค่นี้
บางเช้านี่
เมื่อเช้านี้ก็ไปบ่
สอนให้ได้เรื่อง แม่นบ่
เขาใส่หม้องมาจาก
เออเขาสอน
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปถาเบิ่งผู้ใดสิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ไว้นั่งเพื่อหน่อยถึงจะจังไหนเนาะ
แซ่บได้นี่พี่น้อง
อ้าวป๊อปหอยมาพี่เด้อ
อีสังนิว
ขี่คันขา
โอ้ยปลาโลดมันก็
คันมันบ่ขาดนี่ ก็สิดูอยู่
ลงไปโต๊กเนาะพี่น้อง ลงไปโต๊กสองคน
ครับทาง
ทั้งเทิง
ที่มันนี่จะได้
นิวถ่ายคลิปให้เอื้อยเด้อนิว ถ่ายคลิปให้แน่เด้อ
เอาไอ้อย่าลงเลย
ไป
แม่ แม่ อะไรคือมันหน่อย เอ้ย
ทันได้จังหวะ มาเลยนะ
ตายอยู่หั่นนะลูก
เฮาบ่ยับลงไปอีกบ่
บ่ว่าแล้วสิบ่
ย่านเสือของยับออกไปอยู่แล้วคันบ่ยับไป
ท่านี้มันตื่นอยู่ดอกพี่น้อง ก็บ่ได้ใส่เกลือมา
เอาพัด จะอย่าลงมาเด้
แม่ เขาจะจับหนูด้วย
น้องไอ น้องไอ
ตอนนี้เฮาก็เอิ้นว่าขั้นตอนการไปตกกวดเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำเย็นๆ เพิ่นก็สิขี่เฮือออกไปเนาะ ขี่เฮือออกไป เสือกนี่ก็เป็นเสือกที่เฮามัดใส่กันกับกวดเนาะ เพิ่นก็สิขี่เฮือออกไป ไปวางกวด วางแพแยง แล้วก็ตกกวด แล้วก็ดึงกวดเข้ามาเนาะพี่น้อง แล้วก็มาหุ้มเอาปลา
ใส่คิงบ่ให้เป็นเลือดแม่นบ่
เออ
เคยบอกอยู่บ่
เคย เวลาเหี่ยวใส่น้ำ
เป็นหยังต้องมาให้เขาท่องวะเนาะ
จักแหละ บ่ทันได้สุดแล้ว ลาวตกแล้วบ่
ลาวตกแล้ว
พอบ่ส่ำนี่ แสดงว่าลาวบ่เอาฮอดไกลเนาะ
มันเลือกแข่งกันปะ หมุนปะ
โอ้ ถือโทรศัพท์มาก็ถ่ายได้ คันมีตากล้องเนาะ
เออ คันมีคนถือ คันมีสามคนจะสิถ่ายอยู่
โอ้ สองผัวเมียลาวลงไปตกกวด เมื่อยแน่ได้ตกกวดนี่
บ่เลิกปานใด ไคอยู่ดอก กวดเราหน่อย มันสิดึงง่าย
เออ
เบากวด
เมื่อเช้านี่บักสุกก็มาบ่ ได้อยู่บ่เด
บ่ได้พอโต
เว้ย
ได้สองมุก บ่มีไผเอา เพิ่นให้ข้อยเอา ข้อยก็เลยเอาไปมุกขุนี่
โอ้ เมื่อเช้าเจ้าก็มาบ่
มานำกัน
อ๋อ
มันบ่ถือ คันดุแล้วมันก็สิได้อยู่ บาทละมุกหั่นน่ะ
ปลาแก้วบ่
ปลาแก้วสวย
เออ แซ่บอยู่เนาะ
น้ำเซก็ใสแหละพี่น้อง ใครยามนี้บ่ทันได้มีเทาเนาะ ปกติน้ำเซมันสิมีเทาเด้อพี่น้อง มีเทา
อย่าลงไปเลิกไล่ลง ยังไม่เป็นทาง
อาชีพเก่าแล้วนี่ แก่กวดขาย แต่คราวอยู่บ้านสมัยก่อนนะพี่น้อง
แก่กวดเอาให้หนู เขาสีเอาเราไปจับด้วย เขาสีจับเราด้วย
แม่นมองปอมมอง
เอาแล้ว ตรงนี้เป็นพัก ตรงนี้ลื่นลงไปข้างล่าง
ขึ้นมา ขึ้นมา
มองเขาเหรอ
ก็นี่ ว่าพักแอบใจอะไรอยู่กลางเขาเลย แล้วกูไป แม่ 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 แม่
เออ เขาจะกำลังสิลงมาสอน แล้วเฮาก็สิดึงเนาะพี่น้อง ดึงเสือกเข้ามา
กูจะไปช่วยเขาด้วย กูจะไปช่วย
ดึงโลด ดึงโลด ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาดึง ถ้าเบิ่งตอนเอาเข้าเนาะ นี่ทางเฮาก็สิดึงจังซี่แหละพี่น้อง ดึงเสือกเข้ามา ทางนั้นก็ดึง ทางนี้ก็ดึง
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด มันตีมือ มันตีมือ มันเจ็บ
สิ่งที่ยากที่สุดคือดึงกวด
หนักอยู่บ่
หนักเติบ
หนักเติบเลยเนาะ ประมาณ 10 โลได้บ่? บ่ ความหนักค่ะ ประมาณเฮาดึงของขึ้น 10 โล บ่เถิง
มันเปรียบเทียบบ่ได้
<laughs> ไปพี่น้อง ดึงซอยกันก่อน
มันบ่ได้จ้ำเด้ มันบ่จ้ำว่าจุดใดเป็นจุดใด
มันยากนำลาว เอ้ย
โอ้ย มา
เฮ็ดนั่นก็บ่เป็นหยัง
พี่น้อง
เฮ็ดนี่ เราเอานั่นเอานี่ เฮาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยู่เฮือนลาวก็เฮ็ด
อาชีพเก่า
มาคนไทย
คนเก่าเด้ กะต่าจะสิปาไว้เฮือน
เออเนาะ
ดึงขึ้นไป ยกขึ้นไป
โอ้ นี่แหละพี่น้อง
ดึงสูงๆ โลดไทยเจ้าหา ใช่ ปลานี่มันถืกมันบ่คือปลาหน้า
ว่าแล้วเนาะ ลงตอนเช้านี่ ลงตอนแลงนี่
ตะกี้หาคันมันถืกค่ะ มันสิเป็นก้นมันหาสิเป็นฟองอยู่ตอนตะกี้อะ ความมันถืกหลาย
ปลานี่มันบ่ได้ฟองคือเจ้าอันนั้น
มันบ่ฟองว่าปลาอันนี้
คือปลานาง
โอ้
ปลาแก้วตัวนี้ สิว่าอะไร เฮ็ดให้เบิดเหื่อเบิดแฮงอีก
อันนี้เห็นนะเด้
อันเด้ เด้ เด้ เอาเร็ว เร็ว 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 เอาเร็ว
ใช่ของเช้าเลย
เอาเร็ว
เช้ามันบ่ถืก
โอ้ พี่น้อง
หมานอยู่
หมาน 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 หมาน
เฮงเฮงเด้อ ลูกหลานมาหา
อู้ ปลานางก็มีเนาะ
เอาเฮือมาลูก
ปลานางนี่
โอ้ย ปลานางใหญ่เด้อเฮ้ย ใหญ่เด้อเฮ้ย
ปลานางใหญ่แล้ว
พี่น้อง ถึงภาคนั้นก็ไปเฮ้ย
เต็มตามื้อนี้ โอ้ เออ โอ้ ปลาเป้า ปลาเป้า
เอาก่อน เอาก่อน
เอาไว้พัฒนา
ปลาเป้ามันกินนะ
เอาแต่หวยเด้
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวสิจับปลาเป้าออก
ลองครบมืออยู่เด้อ
ครบเจ็บนะ
เจ็บบ่ได้ออกแล้วลูก
จนเลือดออก
เออ เออ
เออ มันครบกู
ครบบ่คะ
เออ เด้อ
มันครบแล้วปลา
ไปเบิ่งเฮือไป
ตอดเอา ตอดเอา นี่ตัวนี้เอามาสิเอาให้
เออ มาสิ
คือว่าไม่ใช่
โอ้ อย่ามันครบมือ
เอาขี้ดินออก เอาขี้เหงื่อออก
พี่น้อง
เออ ตกลงนี่เสียดายมัน
เอาขี้ดินไป ใหญ่เลยปลานางเนาะ แก้วเด้อลูก แก้วเด้อ ดีปลาแก้ว
นะ ถืกกว่าวังเช้า
ถืกกว่าวังเช้า วังเช้าบ่ได้พอดีนะ มายุกเดียวนึง
ปกติเอากับอันนี้มาห้องมันสิรอดบ่หนามมัน
เอาออกคือเอาย่ำนี่ออก
โอ้
เอาสีก ห้องโลด สีกเอา สีกเอา
บีบ บีบให้มันบวบๆ เออ
เออ มันสิบ่ออก
นั่นนี่ก็ได้นะ
เขาจะไปแต่ครอบครัวเขาสองสามคนเขาก็ยังไปเลยนะ โอ้สัตว์ปลาแก้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มานเด้อพี่น้องมัน ไปพี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาสิไปเศร้ากวดขึ้นเหือละบาดนี้ บาทหนึ่งได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายๆเนาะหลายตัวเนาะพี่น้อง
ได้อยู่บ่ค่ะ
บาทที่สอง
บาทที่สองพี่น้อง
มาหลุดมาหลุดรุ่นจะมานไหม
เพราะว่าสิมานกับบาทแรกอยู่ ว่าดัก คือ เพราะว่าคือคล้องทางหลัง
คือกว่าเก่าเหรอ
มาโซ่เหรอ
มาโซ่ทางเก่า
เธออยู่ ไปคอย รุ่นรุ่น อันนี้ ทำเก่าติ
ป้านี่ได้ป้านี่อีก
ปลาเป้า
ปลาเป้าอีก
นี่ขวาแล้ว
กันลงแห้งๆปลาหน่อยๆจะได้ไหม
โอ้ยขอแห้งยะได้ขอชุบแล้วมันสวบไหล
ปลา ถืออยู่บ่
โอ้ไปแล้วน้องน้อยน้องน้อย
ถือกว่าเก่าอยู่บ่ซ้ำเก่า
จำเก่าฮะ นี่ฝุ่นขาวอยู่
กินบ่เด็ก
ซ้ำเก่าเนาะ
เบิ่งเด็กเด้อ
เอาไปทางไหนคือบ่ปลูกวะถ้าเห็นใจบางจะสิปลูก
มานอยู่พี่น้องซ้ำเก่า รอหารุ่นอีกเนาะ บาทต่อไปแบตตัวสิเบิดเด้อ
พี่น้องยังจักเปอร์เซ็นต์
ตัวสอง ยังไหลเฮิงอยู่เด้อเนาะ
ป้าพี่น้องปลาเปล่า
อันนี้ได้เด็ก
นี่เด็กวะ
ไปเห็นมันสีลำบอกกันมาเห็นเด็กสีลำขึ้นมา
สีแดง
โอ้มือเด็กออก
วันนี้เด้อมันถูกเลย
มือนี้เด็กเล่ามือเด็กไทยปะ
เดี๋ยวหน่อยเอาใส่ที่นี่เด็กปลา
อันนี้เห็นเหรอดำๆเห็น
ให้เฮงเรื่องคัก
พี่น้องอันนี้บาทที่สองเด้อ
ได้แต่กระตาเฮาคืออายุใจได้
เอาลึงเสือกเอา
ยังแบตจักเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพากดโอ้กดก็ได้
มันไปใช้นั่นลูก
ยัง
ตัวสอง
21ใส่ไปฟังเจ็ดเออยังหลายๆบาทอยู่ แบตบริษัทแบตใบพี่น้องเอ้ยลงมาสอนปลา
เด้เบิ่งเบิ่งนี่นี่สีแดงนี่
สีแดงเส้นเลือด
เจ็ดนี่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 เจ็ดเจ็ดลงมานี่
ตายเลย
นี่เด็กเจ็ดก็ได้นี่เด็กแปดนี่เด็กเจ็ดนี่
78 78
78
เขาบอกไปเด้อเด้อพี่น้อง
87
เขาเบิ่ง
เด็กเจ็ดนี่เด็กชี้อันนี้เด้นี่นี่
อ๋อ พอเห็นเด็กสาม
2 บาทเห็นว่า2 บาท2 บาท
โอ้เนาะ ปล่อยไปพี่น้อง
เขาพ่อบ่
ว่าท่านน่ะมาจะเสือบ่นี่เด้อมาเลยอยู่บ่
เอา
โอ้เขาเจ็บมือเขาจนเขาสิกำเนี่ย
บาทที่สามพี่น้องเขาแห้งบริใส่ถุงมือดึง
มือกุยครับ
ธรรมดามือธรรมดา
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາມັນກໍຊິທາງຫຼັງ. ຂອງບໍ່?
ຍຸ່ມໆ ເຂົ້ານີ້ເດີ. ໄດ້ບໍ່ລະເຮີ້ຍ?
ຫຼຸດບໍ່?
ເອີ ຫຼຸດແລ້ວ
ຫຼຸດແລ້ວ ຫຼຸດແລ້ວ.
ຄັນປານາງໃຫ້ມັນມາຮອດພີ້ໄດ້
ໄປແລ້ວປານາງ.
ເອີ
ແຕ່ນີ້ອັນນັ້ນມັນຕີນວ່າປາມັນໄປກໍໄດ້.
ດຽວປາ ປາ
ດຶງເຂົ້າໄປເລີຍທີ່ເຈົ້າຫັ້ນ ມີແຕ່ບໍ່ຊາ
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ປາຢູ່ກົ້ນມັນເຫັນຢູ່ບໍ່ເດ້.
ເອົາ ຍາວມາ
ໄປແລ້ວນີ້
ໄປແລ້ວ.
ພຸ້ນເບື້ອງນີ້ນາງນ້ອຍພຸ້ນ.
ຍັບຂຶ້ນມາເທິງພີ້ຕິ ວ່າມັນຕື້ນພີ້.
ເອີ ຍັບຂຶ້ນມາກ່ອນນະ. ເອີ ປາແກ້ວ.
ໂອ້ ເບື້ອງນີ້ ເບື້ອງນີ້ ປາດ
ມັນມາໄປຢູ່ຫັ້ນເດ້ປາ
ເລາະຢູ່ໃນປ່າ
ມັນເລາະ ໄປລະ. ເອີ ຊ້ຳມາໃຫ້ໄທ ປາເປົ້າມາອີກແລ້ວເຮີ້ຍ ປາເປົ້າ.
ຖືກທຸກບາດ
ຖືກທຸກບາດ.
ຕັ້ງຖືກຢູ່ແລ້ວ.
ໂຕໃຫຍ່ ໂຕນີ້ແຮງໂຕໃຫຍ່ ປາເປົ້າ.
ເຮົາກິນບໍ່ເປັນບໍ່?
ກິນເປັນຢູ່ ຕ້ອງລອກໜັງເຂົາອອກ ລອກໜັງອອກ.
ໂອ້
ໜັງມັນມີພິດ.
ມັນຊິລອດເດ້ ປານເກົ່າເນາະ.
ເບິ່ງໂຕໃຫຍ່ ຂໍຫວຍແດ່ຈັກບາດ.
ຂໍເດດກັບປາເນາະ.
ເອົາຕົວນັ້ນນັ່ງຕີ.
ມັນສວບມືເດີ.
ມັນສວບມືໄດ໋ ມັນສວບ ມັນສວບກິນ.
ມັນສວບໂລດບາດດຽວ.
ກໍແມ່ນແຕ່ວ່າ
ປຶ້ງ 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 ປຶ້ງ
ປຶ້ງ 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 ເອົາຕົວນີ້ດຳ.
ເບິ່ງ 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 ຕົວໜັງສືມີບໍ່?
ສາບລົງເຂົ້າໄປນະ. ຂ້ອຍເບິ່ງໃນສາລະຄະດີ ມັນບອກ ເຂົາຈະບອກວ່າ ເວລາມັນຮູ້ສຶກວ່າມັນບໍ່ປອດໄພ
ປຸງລົມ.
ມັນປຸງລົມອອກມາ.
ເອົາຖືຊິດຶງເອົາເຊືອກ.
ໂອ້ ຫຼາຍໆເຕີບພີ່ນ້ອງ.
ປະມານນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ແນວເພດນະ ພາກັນມາເຮີ້ຍ.
ມັນສວຍ ມັນບໍ່ໄດ້
ກໍວ່າຢູ່
ໄດ້ຍາມເຊົ້າກັບຍາມແລງເນາະ.
ບໍ່ຖືກ ວ່າຢາກໃຫ້ຫຼານເຫັນ ໃຫ້ລູກເບິ່ງ ບັກສຸກ.
ໝໍສຸກມາເນາະ ມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ. ໂອ້ ສຸກເອີຍ ສີແດງບໍ່ມານເດີສຸກເດີ.
ລູກຊາຍຫຼ້າກູບໍ່ມານແລ້ວ ມານຳແມ່.
ຫຼາຍໆ ປ່ອຍໄປ ພໍເຮົາປ່ອຍມັນກໍແບບລົມມັນກໍລອຍໄປ.
ເອີ.
ຕຳກັນແລ້ວ ຕຳກັນແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງ ສັດປ່າງາມ.
จักบาทได้ 3 บาทแล้วเนาะ
เออ 3 บาทนี่
เห็นบ่ มันกะพุ่ง
ป้าเนาะ 3 บาทได้หลายเติบเนาะ หมาน หมาน หมาน
เท่าไหร่เด้ เป็นเงินนี่
โอ้ 50-60 พู้นใดนี่ เป็นแสนพู้นใดบ่จัก
แสนนะนี่ ประมาณแสน
ประมาณแสนได้
ถ้วยละ 10,000
ถ้วย 10,000
เนาะ
เออ เขาขาย
เอา ข่อยสิให้เบิ่ง 10,000 นี่มันได้ส่ำนี้
เออ ประมาณนั้นแหละ เออ ถ้วย 10,000
ประมาณแสนปลายเด้
เออ
ไป เอาไปขายปันเงินกันบัดนี้
ไปอยากขายก็ขาย มาปัน
ข่อยบ่ขาย
ปันกันแม่นบ่
ส่วนไผก็เอาไปขายต่างหาก
พองอากาศซื่อๆ บ่บาด บาทที่ 4 พี่น้อง ว้าว ดึงสาวจ้ะ
พี่มึงเอากล่องมา กล่องมาสั่ง ปลาเป้าใหญ่เลย
ป๊าด ยามใดก็ถืกแต่ปลาเป้า
ผู้บ่ผู้หลอกเนาะ
ยามใดก็มีปลาเป้า
ขี้เกิ้งเฮ้ย ขี้เกิ้ง
บาดนี้บ่ถืกปานใดพี่น้อง
เพราะว่ามันฮอยเก่าเขาเลยเด้
โอ้ มันฮอยเก่าเขา ผมไปฝากมันลองดู
แต่มองไม่มัน
บ่ถืกปานใดพี่น้อง
ใหญ่หั่น ป๊าด ซ้ำสิเอา
ไปเอาเฮือก่อน ไปพี่น้อง เดี๋ยว ดึงเอาเฮือก่อน แล้วเฮาก็สิไปผากนาขามเนาะบัดนี้เนาะ ไปพี่น้อง ไปผากนาขามบัดนี้
เฮือล่มนี่เจ้าแขวนอันนี้ไว้เด้อ
แขวนปลอม
แขวนปลอม
โอ้ เฮือแซ่บแซ่บพี่น้อง
เฮือแซ่บ
ต้องถือกล้องไว้ดีๆ พี่น้อง เคยมีประสบการณ์เฮ็ดกล้องตกน้ำเทื่อหนึ่ง <laughs> จนไห้ตอนตะกี้
โย เสียดายกล้อง เนี่ยมาตั้งไว้ตอนนั้นเลยเนาะ เออ เพราะว่าพายมันเรื่องงอกแงก
แต่ข้าวเฮ็ดครัว
เออ แล้วมีเฮ็ดครัว มาสิเอาไม้นั่นลงปีเนาะ
เออ บ่ระวังเองนี่แหละ มาแต่ประมาท เฮ็ดให้กล้องตกน้ำ
มาแล้ว ระวังบ้านเด้อ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกว่า บาทที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ 4 ที่ 5 ที่ 5 สิได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง
ผ่านเขามันถือก็ถือกันเบิดตาม
ถ้ามันถือมันก็ยาวไปเลย
เฮือแซ่บขนาด
ห้าคนขี่ได้เฮือนี่
หกคนเลยค่ะ
หกก็ได้ คันตัวน้อย
ๆ หายใจ หกคนบ่ต้องหายใจ
หกคนบ่ต้องหายใจ
ส่ำนี้พอดีเขาว่า
โอ้ น้ำนิ่งอะดีพี่น้อง
โอ้ย
ปลาบ้านก็แม่แตนนี่
พี่น้อง บาทที่ 5 ย้ายเนาะ บางย่านนี้เฮาย้ายมาแต่ผากนั้นพี่น้อง มาผาก ส่วนหลายหาท่าแก่งหั้นมันสิมักถืกกว่าท่าบ่แก่ง
ท่าบ่แก่งก็ถืก คันมันขึ้นเป็นกลุ่ม
ๆ ท่านี้ท่าบ่แก่งเด้อพี่น้อง ท่า ท่าแก้ง ท่าแก้งก็คือท่าที่มันตื้นกว่า ท่านี้มันท่าเลิกกว่า
บ่แม่นปลาแก้ว บ่แม่นปลานาง
ปลานาง คันปลานางจะเอาไปทางไหนนี่
แม่น
กินปลาเลยเด้อ เด้อ ได้แต่งหา
ปลานางยามมัน ยามน้ำขุ่นพุ้นเนาะ คัก
แม่ยามเดือน 3
มันสิโดดปั๊บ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 
อู้ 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 ปลาใหญ่ตัวนี้
โอ้ ถืกปลาใหญ่แท้ๆ นี่
มีแต่ปลาอันนี้เลย
เออ
โอ้ ปลานางหั่นเด้ มีอยู่ อุ้ย ใหญ่ล่ะ โอ้ ถืกคือกัน มันอยู่ก้น มันอยู่ก้น
ถืกคือกันเฮ้ย
แต่ว่าถืกปลาใหญ่หลายกว่า
ถืกปลาใหญ่หลาย
มันหนักนี่นะ มันบ่แม่นหาดเนาะ
มันงาม มันอยู่ปลานี่ก็มุก
ปลานี่มันแสบ มันบ่แสบนี่
บ่ได้ขม
มันบ่ได้ขมเลย
มันบ่แม่นปลาอันนั้นนะ มันปลาแตบ
มันปลาแตบ
นี่เด้ เบิ่งติ
เออ บ่แม่นปลาขี้ขม
เออ
เด้ ตัวนั้นหั่นมีปลาขี้ขมตัวหนึ่งหั่นเด้ เกล็ดใหญ่ๆ
เออ นี่บ่
เออ หั่นแหละ ปลาซิวเกิ่งแม่นบ่
เออ
ตัวนั้นหาขม
อ๋อ
แต่ว่าตัวเป็นแตบๆ หั้นบ่ขม โอ้ พี่น้อง บาดนี้ก็มานเติบเริ่มได้ปลาตัวใหญ่
มามาจำกันเนาะ
ตาก็
ตัวอยากงามเนาะ
เออ
ตัวอยากงามข้างนี้อีก
เอาปลานี้ลงก่อน
นี่
หลายเติบ คือบ่โซเนาะบาดนี้เนาะ
บ่โซปลาอันนี้ คันปลานางจะเนาะ
คือบ่โซหน้าหาดแน่พี่น้อง นี่เด้ โซได้นะ
โซหน่อยหนึ่ง โอ๊ย บาดสุดท้าย บ่ได้
บาดสุดท้ายถ่ายสุก
เก่า
มุกหนึ่ง
ได้อยู่ 10 พัน
ได้อยู่ 10 พันกีบ
หนึ่งมุก หนึ่งมุก
พอได้กินได้ฝากลูกฝากหลาน แต่ไม่เอาแล้ว
อิ่มได้
มันก็นั่งกินผู้เดียว <laughs> แล้วกินข้าวแซ่บอยู่บ่ปีปลา
กินแซ่บ คันมีของกินแซ่บ <laughs> ลาวคันของกินเก่าๆ ลาวก็เบื่อ ลาวก็บ่อยาก กินแต่ปี
เฮาบาดเดียวมันบ่ได้อยาก
กินหยังคือว่าคันถืกปากแล้วก็น้อยหนึ่งแล้วก็อิ่ม แม่ แบบว่าของกินแบบมันเป็นตากินแน่
ปิ้งไก่บ้านเฮาหั่น ลาวมักกิน คันไก่พอไก่พันธุ์ก็ลาวก็
อยากโดนนัวๆ อันนั้น
ไปพี่น้อง เดินทางกลับแล้วบัดนี้ กู้แยงแล้วบัดนี้ หลายๆ เติบ พอได้กิน
ກົກນ້ຳ
ຕົວນີ້ບໍ່ເຜົາກ່ອນບໍ່?
ເອີ ຢ່າເຜົາກ່ອນ ເອົາຂຶ້ນກິນກ່ອນ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເອົາຂວດຂຶ້ນເຮືອ.
ໂອ້ ຕາຍ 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 ຕາຍ.
ຄວາມບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ຕັ້ງໄວ້ຈຸ່ມມາແລ້ວໜ້ອຍກ່ອນ ຈະເອົາໃສ່.
ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາຮອດແລ້ວ.
จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำ
ນີ້ເດ້ ທຸກຢ່າງ ຫຼາຍຢ່າງ ທັງສອງ.
ໂອ້ ເອົາຫຼາຍໂດດເດີເຈົ້າສອງຄົນ.
ເອົານາ ປັນເທົ່າກັນນີ້ແຫຼະລູກຫຼ້າເອີຍ. ປັນເທົ່າກັນກິນນະ.
จะทำให้กินเนี่ย
ເອົາ ສະມາເຮັດເອື້ອຍກັບເອື້ອຍໂລດຫັ້ນ ໂອ້ຍ ມັນສະອາດ.
ແບ່ງກັນໄປໝົກພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ແບ່ງກັນໄປໝົກນີ້ແຫຼະ.
ໄດ້ຫຼາຍຈັ່ງຂາຍ.
ໄດ້ຫຼາຍຈັ່ງຂາຍ.
ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳນີ້ຫະ.
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ມັນແຂນດີ. ໃສ່ໄດ້ຫ້ອງຊະນັງໜ້ອຍ. ເອົາ
ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍສ່ຳນີ້ຫະ.
ຂອງໃຜສະຕຸນ?
ຂອງແມ່ປິງ ຍັງເຈົ້າອີກກັບນາງເອື້ອຍປີນີ້ ໄດ້ອີກດອກ ຜູ້ລະຖ້ວຍເນາະນາງເນາະ. ເອົາຂອງໃຜໂຕນີ້?
ໂລດ.
ເອີ ຂອງສະໂລດ. ເອີ ນາງເອື້ອຍປີເຈົ້າ.
ປັນກັນພີ່ນ້ອງ ຄົນລະຖ້ວຍ.
ພໍແຫຼະ ເອົາໄວ້ເຈົ້າ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກລູກ ກິນໄປລະ.
ພໍແລ້ວ.
ເອົາ ເອື້ອຍປີ ເອົາ ເອົາລູກ ເອົາ.
ໄປ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ພາໄປສອນ.
ບໍ່ ບໍ່
ພໍລະ.
ເອົາໄວ້ລູກ.
ເອົາລູກ ເອົາໄປ.
ນີ້ເດີ ໃບຕອງໄວ້.
ເອີ ໄປ ໄປລູກ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປາເມືອກິນລະ. ໄດ້ຫຼາຍໝົກເຕີບໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຂາຍເປັນເງິນກໍໄດ້ເທົ່າໃດວະ ໄດ້ 30-40 ເນາະ ໄດ້ບໍ່?
ຂອງເຮົານີ້ຫວາ?
ເອີ
30.
ເອີ
3 3 3 2 6 3 8 8 6 4 2 ແສນປາຍ
ແສນປາຍເນາະ ລວມເບິດ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ປິດຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ໂອ້ ໝາກມ່ວງກົກ ປະ ອັນນີ້ ປະຍອງ. <laughs> ແລ່ນເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳບໍ່ຫະ? <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ອຸ້ຍ ສະອອນໝາກມ່ວງ ເປັນກ້ອນໝູ່ກ້ອນກ່ອນ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ໄດ້ປາຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ກິນ.